ถ้าให้เพื่อนๆนึกถึงจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่มีที่พักติดริมแม่น้ำมากที่สุด เพื่อนๆนึกถึงจังหวัดอะไรกัน
เจ็ด แปด เก้า สิบ
จังหวัดที่ไม่ว่าคุณจะมองไปทางไหนก็มีแต่ความเขียวขจี
ทั้งหมดประมาณสามร้อยขั้นก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็ได้เหงื่อเล็กน้อย
จังหวัดที่คุณอยากจะตื่นมาตอนเช้าและพบกับสายหมอกและบรรยากาศเย็นๆท่ามกลางธรรมชาติ
คนที่อยากจะลงเล่นน้ำนะครับก็สามารถลอยคอกลับมาถึงที่พักได้ในระยะทางหนึ่งกิโลเช่นกันทุกคน
ใช่
ออกไปเอาหน้ากระทบกับสายลมและไปชมพระอาทิตย์ตกในตอนเย็น
ชิลมากเลยนะคะ ตอนนี้ลมแบบกระทบหน้าสบายมากค่ะ
ไปเอาขาจุ่มน้ำและนอนฟังเสียงน้ำไหลตลอดทั้งคืน แล้วมันคงจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ครับ กาญจนบุรี สองวัน หนึ่งคืน กับพวกเรา On The Vlog
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทุกคน
ก็เมื่อเช้านะคะ เราได้มีโอกาสไปใส่บาตรทำบุญนะคะ ที่วัดท่าขนุนนะคะ ก็คืออยู่ในชุมชนท่าขนุนเลย แล้วก็ได้เดินขึ้นไปที่พระพุทธเจติยคีรีด้วยนะคะ
อืมเจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะต้องเดินแบบนี้ขึ้นไปทั้งหมด สามร้อยขั้นนะทุกคน ถึงแล้วนะครับทุกคนนี่ จุดด้านบน ตอนนี้เราก็อยู่ที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ในพื้นที่ด้านบนแล้วนะครับเราแวะมาสักการะกันสักนิดหนึ่ง
แล้วก็ไปเดินที่ตลาดริมแควนะคะ มีอาหารเช้า มีของขาย ก็คือเป็นคนในชุมชนท่าขนุนเนี่ย เป็นชุมชนเลียบแม่น้ำแควน้อยนะคะ โดยที่มีสะพานแขวน สามารถเดินผ่านสะพานแล้วก็เชื่อมไปที่วัดท่าขนุนได้นะคะ
ว่ายน้ำมาจากฝั่งขนุน นี่นะครับจัน เป็นหมาที่ว่ายน้ำมาจากวัดท่าขนุน ใครที่มาจังหวัดกาญก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระที่วัดท่าขนุนกันได้นะครับ ส่วนตอนนี้เราอยู่ที่น้ำพุร้อนหินดาดนะครับ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ซึ่งค่าตั๋วก็คือ
นี่
คนละ ยี่สิบ บาทนี่ อ่า โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้ำพุร้อนที่ด้านในกันนะครับ ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้
ไหน
เป็นอย่างนี้เหรอ
คนแช่เยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้ำพุร้อนมันจะร้อนสักแค่ไหนกันนะครับทุกคน
ฝั่งหนึ่งถ้าเรามองไปทางขวามันจะเป็น feel เหมือนลำธารน้ำตก
อืม
ไหลมามีความแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนฝั่งซ้ายถ้าเราหันมาเหมือนเขาจะกั้นเป็นบ่อเป็นล็อกทำให้เป็นสัดส่วน
ร้อน ฝั่งนี้เย็นนะครับ เป็นน้ำตกนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำพุร้อน จะเห็นแบบพี่ๆเขาลงไปแช่กันนะ ส่วนฝั่งนี้คือเป็นน้ำตกเฉยเลย ก็คือร้อนและเย็นแช่สลับกันแบบออนเซ็นนะ
ใช่ เฮ้ยแต่ว่ามันสบายนะคะ ตอนเนี้ยแบบแค่ขาลงไปอ่ะ
อืม
มันก็สบายดี
เย้
ถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไทรโยควิวแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปทำการเช็คอินและไปดู ห้องพักกันว่าวิวริมแม่น้ำเป็นยังไงนะ
ใช่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ล็อบบี้นะคะ ใหญ่โต
ใช่ ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ ไปฮะ ทุกท่าน ก็เมื่อกี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ที่พักเขาจะมีรถกอล์ฟนะครับ พาเราไปส่งที่ห้องพักนะครับ เพราะว่าห้องพักเราอยู่ติดริมแม่น้ำ ก็ไม่ต้องเดิน เพราะว่าโครงการใหญ่มาก ว้าว ฟิลแพรทุกคน
ห้องพักของเราที่จองมานะคะ จะเป็นแพริมน้ำนะคะ แล้วก็สามารถเปิดประตูออกมา จะเป็นชานด้านหน้านะคะ เทควิวน้ำได้แบบนี้เลย นี่ สามารถกระโดดลงเล่นน้ำได้จากข้างหน้าเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่โดนพัดปลิวไปซะก่อน <laughs> ที่นี่คือไทรโยควิวรีสอร์ท ที่นี่เขาคิดราคาเป็นหัวคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ รวมอาหารเย็นวันนี้นะคะ วันที่เช็คอิน แล้วก็วันที่เช็คเอาท์ก็คือจะมีอาหารเช้าอีกหนึ่งมื้อนะคะ แล้วก็ตอนเย็นน่ะเขาจะมีกิจกรรมล่องแพนะคะ สองรอบ น่าจะเป็นสี่โมงกับห้าโมง แต่ว่าวันนี้น่าจะคนน้อย มีรอบเดียวตอนห้าโมง
อืมก็ถือว่าราคาดีคุ้มค่า ตอนนี้เวลาเกือบห้าโมงแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีล่องแพด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเดินไปล่องแพกัน ซึ่งบนแพเนี่ยก็เหมือนจะมีกิจกรรมให้เราทำด้วย
ใช่ ก็คือเขาก็จะล่องไปกับแพแล้วก็ไปประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ใครอยากโดดก็โดดได้เลย แล้วก็ลอยคอปอมแปมกลับมา
อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง แล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้มีทัวร์ด้วยนะ น่าจะสนุกดี <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่บนแพแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าแพยังไม่ออกนะ นั่งรอ เดี๋ยวเขาก็จะขับนี่เลยล่องไปตามแม่น้ำนี้นะครับ ตอนนี้นะครับแพได้ออกจากที่บ้านพักแล้วนะ ซึ่งเมื่อกี้นี้พอจะทราบมาว่าเขาบอกว่าเราจะล่องไปประมาณหนึ่งกิโลนะ เออ แล้วสำหรับคนที่อยากจะลงเล่นน้ำนะครับ ก็สามารถลอยคอกลับมาถึงที่พักได้ในระยะทางหนึ่งกิโลเช่นกันทุกคน
ใช่ ลอยมาเรื่อยๆ แต่ว่าน้ำมันดูพัดเร็วอยู่นะ
ใช่ มันก็น่าจะมาเร็วตามนะ ลมเย็นสบายนะครับ ในระหว่างที่แบบแพมันล่องไปนะ บรรยากาศดี แล้วก็เมื่อกี้มีแบบพี่ๆคนจีนนะ โดดน้ำกันสนุกเลย เสียดายเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เราโดดไม่ทัน ที่เนี่ยคือมันจะมีจุดเล่นแค่บางจุดเท่านั้นนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่เขาจะเป็นคนบอกว่าเราควรลงที่ไหนและไม่ลงที่ไหนนะครับ อย่างตรงเนี้ยก็คือเขาห้ามลงแล้ว เขาบอกว่าถ้าเกิดมันลงแล้วมันไปมันจะไปไกลเกินจากแพนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องลงตามที่จุดที่เขาแจ้งเท่านั้นนะ ระหว่างนี้เราก็ชมบรรยากาศนะครับ กับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินตรงนี้
ชิลมากเลยนะคะ ตอนนี้ลมแบบกระทบหน้าสบายมาก
ใช่ ใครนะครับที่มาเที่ยวที่กาญจนบุรีนะก็อยากแนะนำอีกหนึ่งที่พักนะครับก็คือไทรโยควิวนะแล้วก็ใครที่อยากจะมาทำกิจกรรมเพิ่มเติมเนี่ยอย่างแพที่เรานั่งเนี่ยเขาจะลากให้เรานั่งไปประมาณนึงเลยก็นั่งฟรีนะกลุ่มแรก เริ่มมาแล้ว ก็คือลอยคอมาเรื่อยๆนะแล้วก็แพเราจอดรับอยู่ จบไปแล้วกับการล่องแพ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราขอตัวเข้าที่พักก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามื้อเย็นที่ไทรโยควิวเนี่ยที่เป็นอาหารแบบบุฟเฟ่เขาจะมีอะไรมาเสิร์ฟให้พวกเราสองคนบ้าง
ไปกินข้าวกันได้กลิ่นอาหารลอยมาแล้วอะ
เออกลิ่นหอมนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับ
ใช่
ที่นี่เนี่ยมันจะมี เวลาให้เรากินข้าวอยู่นะครับก็คือเริ่มตอนหกโมงครึ่งนะทุกคนเดี๋ยวไปดู
จนถึงสองทุ่มนะคะ
เออ
สำหรับอาหารเย็นนะ
เดี๋ยวไปดูกันเป็นแบบบุฟเฟ่นะทุกคน
นี่นะคะก็จะมีกับข้าวใดๆเมนูเส้นผัดผักยำไก่ทอด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูอาหารไทยนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยผลไม้นะคะเป็นส้มโอกับแคนตาลูป แล้วก็ยังมีไอติมด้วยนะ
นี่ใช่ไหมที่เขาตักกันอยู่นี่นะ
ใช่
นี่ทุกคนมีแกง เขาเรียกแกงอะไร
ไม่รู้แต่เราเล็งไว้แล้ว
<laughs> อืมเป็นแกงกะทินะครับนี่
แกงกะทิเลเวอร์
เหมือน <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคนตอนนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้เหมือนจะมีหมอกลงเบาๆนะครับในช่วงเช้าแล้วก็เหมือนน้ำจะแรงขึ้นกว่าเมื่อวานด้วยนะ ได้เวลาเช็คเอาท์แล้วนะครับ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่แล้วกันนะที่ผมขอแนะนำนะครับ เพราะว่า ธรรมชาติดีมาก แล้วก็การบริการทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับ ที่ไทรโยควิว ที่นี่มีไทห้องหลายแบบมากนะครับ ทั้งสองเตียง สามเตียง แล้วก็เป็นบ้านแบบครอบครัวนะ ใครที่สะดวกมาก็จองมาได้นะฮะ และแล้วที่ที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับทุกคน
กับการเอาสมุดพาสปอร์ตอุทยานมาสแตมป์นะคะ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเอราวัณนะครับทุกคน เป็นน้ำตกที่ยอดฮิตน้ำตกหนึ่งณเวลานี้นะ เรามาตามหาลายเซ็น กันด้วย
ลายเซ็นพี่ฉลาม
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะเซ็นได้ไหม จบ
ยังไม่แห้งนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
อืม
เดี๋ยววันหน้าค่อยมาเก็บลายเซ็นปลาฉลามใหม่นะคะ
ได้อันนี้เป็นแบบ marketing นะคะ
ครับขอบคุณครั บ
จะได้มาหลายๆรอบ <laughs> นี่ได้มาแล้วนะคะ
ครับได้มาเรียบร้อย
อุทยานแห่งชาติเอราวัณ
ใช่ แต่ว่าลายเซ็นที่เราตามหาที่จะเป็นลายเซ็นฉลามนะครับ คือ ลายเซ็นปลาฉลามวันนี้พี่เขาป่วยนะครับ
ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้พี่ที่เซ็นให้เราเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็มานะคะ คือมามาบ่อยๆแหละ ไม่ได้มีว่ามาประจำวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาล่ากันใหม่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่เราตั้งแต่เราไปปั๊มมานะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานทุกที่เลยนะ เขาตั้งใจสแตมป์ตั้งใจปั๊ม ตั้งใจเซ็นให้ทุกที่เลยนะคะ
แต่ว่าอันนี้ตามความตั้งใจที่ตั้งใจไว้ก็คือจะเดินเข้าไปประมาณสักสองชั้นแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่ามันต้องค่อนข้างต้องใช้เวลานะครับ
อืม ใช่ ก็คือทั้งหมดมันจะมีเจ็ดชั้นนะคะ ชั้นที่เจ็ดอาจจะชื่อว่าภูผาเอราวัณ แต่ว่าวันนี้เราจะเดินไปถึงชั้นที่สองใช่ไหม
อืม
คือชั้นวังมัจฉา
ใช่ ใช่แล้ว แล้วก็น้ำตกที่นี่เหมือนจะมีปลาอยู่ในน้ำด้วย เดี๋ยวไปลองดูกัน
อากาศดีมาก
<laughs> ใช่ สดชื่นดี
อืม เดินชิลอีกแล้ว
และบริเวณตรงนี้ที่เราอยู่นะครับ ทุกคนเป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่งเนาะ
อืม
แต่ไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามี
ไหลคืนลังอะไรสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อ๋อเหรอ โอ้ แต่ที่น่าทึ่งมากคือน้ำตกใสมาก
เป็นสีฟ้าแล้วก็มีปลาตัวใหญ่ประมาณเนี้ย
เออ
ประมาณตัวสี่ห้าสิบเซนได้ตั้งแต่ชั้นแรกเลย
เออ
ทุกคนน้องปลาอยู่ใกล้มาก
ถึงเวลาต้องเลือกแล้วสินะ เพราะฉะนั้นเราเลือกทางนี้ ป่ะ เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะว่ามันใกล้กว่า <laughs> โอ้ เฮ้ย แต่มันสวยจริงเว้ย ทุกคนมันเวอร์มาก
โอ้
ทะแดน
น้ำตกชั้นที่สองนะคะ วังมัจฉา
เออ ตอนแรกอ่ะ เราเห็นข้างล่างก็ว่าอลังการแล้วนะทุกคน
อืม
แต่พอขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะ คืออลังการกว่าอีกอ่ะ
ดูดิ แล้วน้ำเป็นสีฟ้าแล้วก็ยังมีน้องปลาอยู่นะคะ
เออ ใช่ เฮ้ย แต่ที่เนี่ยมีข้อควรระวังหนึ่งอย่างนะครับ
อืม
ทุกคน คือใครที่มาที่น้ำตกเอราวัณนะ ถ้าคนที่จะลงน้ำแนะนำว่าให้เช่าชูชีพกับทางเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้คือเขาบังคับเลย
อืม
ส่วนคนที่มาถ่ายรูปเฉยๆแบบเราก็ไม่จำเป็นต้องเช่านะครับ ที่นี่นะครับทุกคนมันจะมีบริการ จุดรับส่ง ที่เป็นเหมือนใช้รถกอล์ฟในการวิ่งเข้ามา แต่ว่ามันเหมือนจะมาได้แค่ชั้นที่หนึ่งแต่ว่าขามาเราเดินเข้ามานะครับ ขากลับก็ลองนั่งรถกอล์ฟกลับออกไปบ้าง อืม ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า
การ River Square Restaurant นะคะก็
อือหือ
ที่นี่นะมีทั้งส่วนที่เป็นร้านอาหารนะคะ ติดริมแม่น้ำแควใหญ่เลย แล้วก็จะมีส่วนของคาเฟ่ชื่อว่าล็อกเซียคาเฟ่อยู่ในบริเวณเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่ร้านสวยมาก
ใช่ตกแต่งแบบน่ารักมากเลยนะครับทุกคนนี่ แค่สวนทางเดินเข้ามานะดูนะทุกคน
คือ มีมุมถ่ายรูปตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าร้านเลยนะคะ เป็นแบบสวนดอกไม้ แล้วก็มี street furniture วางให้โพสท่าถ่ายรูปน่ารักมาก
ใช่แล้วก็เมื่อกี้นะแอบเดินเข้าไปแล้วรอบนึง <laughs> คือทางเข้าในร้านนี่แบบน่ารักเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวขอตัวเข้าไปสั่งอาหารในร้านก่อนนะทุกคนที่นี่มีเมนูเยอะมากเลยครับไปเดี๋ยวไปลองดูกัน อาหารเต็มโต๊ะนะจ๊ะอันนี้ อ่ะ มาลุย
เป็นการกินอาหารไทยฝรั่ง
แบบฟิวชั่น
ใช่ แบบผสมกัน
อืม ที่สั่งมาก็มีพิซซ่าทรัฟเฟิลหนึ่งกระบะ แล้วก็มียอดมะระ
ยอดมะระ
น้ำมันหอย
บวก
บวกเนื้อย่าง แล้วก็มีสปาเกตตี้อันนี้ โอ้โห ดูชามเบิ่ม แล้วไอ้ลูกๆนี้ก็ไม่ต้องเดานะครับ ไปทุกงานก็สั่งทุกงาน
ห่อหมกทะเลนั่นเอง
<laughs> หมกทะเล เพราะว่าเป็นของชอบ
โอ้
อืม
ชิ้นนี้อาจจะยากไปเปลี่ยนเป็นชิ้น
เออ หอมนะ อร่อยมาก รู้สึกว่า <laughs> ทัฟเฟิลชัดมากนะ กลิ่นมันหอมอะ อืม ต่อไปนะครับ จะลองยอดมะระผัดน้ำมันหอย กับเนื้อย่าง อืม นี่ให้ดูเนื้อย่างนะครับ มีเดียมแร ลุย อันนี้คือเหมือนชอบตรงที่เขามีโรยกระเทียม
อืม
อันนี้มีกระเทียมมาให้เยอะมากเลยดูดิ ปากเข้าปากลุย โอ้ยอิ่มสุดๆนะครับทุกคน
กินจนเหนื่อยทุกทริปนะคะ
ใช่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปกาญจนบุรี สองวันหนึ่งคืนของเรานะสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และ อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ ทุกคนนะ ขอร้องนะ กดติดตามไว้ด้วย
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย